สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเพื่อนๆ มาดูผลไม้จานนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือ ลูกอินทผลัมสดนะคะ คือนุชไปเดินที่ตลาดมาแล้วก็เจออินทผลัมสดอันนี้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีเห็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นุชก็เลยลองซื้อมาดู เดี๋ยวนุชจะรีวิวให้ดูทั้งสดและก็แบบแห้งเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะแล้วอินทผลัมที่เห็นจานนี้นุชซื้อมาจากตลาดที่เขาขายกลางแจ้งนะคะ ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบเป็นเงินไทยไว้ที่ด้านล่างให้ นะคะ แล้วก็นุชซื้อแบบแห้งมาด้วย แต่แบบแห้งนี่ซื้อมาจากร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันว่าแตกต่างกันอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คืออินทผลัมแบบแห้งค่ะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า โครนนะคะ ถ้าดู ดูจาก เอ่อ กล่องนี้จะเห็นว่าเป็น มีภาษาคล้ายๆภาษาอาหรับอยู่นะคะ ถ้าเราดูพลิกดูด้านหลังนี่นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า มาส่งมาจากประ- ประเทศอิหร่านนะคะ อยู่ด้านไหนเนี่ย เมื่อกี้นุชเห็นอยู่แป๊บๆ อ๋อนี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ มาจากประเทศอิหร่านนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมนะคะ ที่เห็นดำๆนี่คือแห้งธรรมชาตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุชจะเอาที่ใส่จานแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ มีอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้นุชเทออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ แต่ไม่ได้เชื่อมนะคะ อันนี้คือแบบว่าแห้งธรรมชาติเลย อันนี้รสชาติก็จะหวานแน่นอน ส่วนอินทผลัมแบบสดนะคะ นุชลองชิมดูแล้ว ก็ จะมีรสชาติเหมือนกับว่าเรากินละ- ละมุดที่ยังไม่ค่อยสุกอะค่ะ มันจะ หวานหวานแล้วก็ฝาดฝาดนิดนึง แต่เขาบอกว่า มีวิตามินเยอะนะคะ อันนี้คงจะน้ำตาลค่อนข้างน้อยแบบสดนะคะ ส่วนแบบแห้งนี่อาจจะมีน้ำตาลมากกว่า แต่ว่าเป็นผลไม้หวานธรรมชาติ ไม่ได้ใส่น้ำตาล นุชก็คิดว่า น่าจะกินได้นะคะ เราจะกินเหมือนกับว่าเป็นสแน็คอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้อยู่ อันนี้นุชก็เลยมารีวิวเปรียบเทียบให้ดู ทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปรีวิวอินทผลัมของนุช ก็คงจะประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เห็นอินทผลัมสดแบบนี้ที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่ เป็นอย่างไงบ้างก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Yeah, yeah. Ah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are?